สวัสดีค่ะ วันนี้ยายกอชาแนลพาท่านผู้ชมมาที่บึงจระเข้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พอเลี้ยวรถเข้ามาด้านขวามือจะเจอกับรูปปั้นโพไซดอนและก็น้ำพุที่สวยงาม รวมถึงสระบัวหลากหลายสีให้พวกเราได้ถ่ายภาพกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ มาอะไรคะ
มาเที่ยวค่ะ
โอ้โห
อันนี้มารีแลกซ์เลย
พอเดินลงมาจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟหลากหลายสีจำนวนหลายหมื่นตัวเลยนะคะ จระเข้พาร์คนี่เป็นสถานที่พักผ่อนตกปลา เป็นบึงขนาดใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบไร่ บรรยากาศสดชื่นสวยงาม มีที่จอดรถเพียงพอนะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เยอะแยะเลย
ว่ามันว่ามันหลอดกองสิงคโปร์
สวยมากเลย พอผ่านจุดคัดกรองเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตามเส้นนี้จะเป็นบ่อตกปลาตกกุ้งนะคะ ด้านขวามือทางนี้จะเป็น สวนอาหารหรือร้านอาหารนะคะ พอเดินมาถึงตรงนี้จะมีซุ้ม หรือศาลา ที่เราสั่งอาหารมาทานได้นะคะ อันนี้คือบ่อตกปลาตกกุ้งนะคะ ขนาดใหญ่เลย ค่ะ ได้หลายไปค่ะ
ได้อยู่ครับ
<chuckles>
ได้อยู่ครับได้อยู่
อืม ต้องบ่ใช้เสียงแม่นบ่คะเนี่ย
บ่ฮอดใส่ได้อยู่ครับปลามันหลาย
ติอ๋อ
มันตื่นหรอก
อันนี้ เขาเจ้าคิดราคาจั่งใดบุคะ
ขั้นละร้อยครับ
คันละร้อย อ๋อ คัน คันใส่ละปลาคือบ่เห็น <chuckles>
บ่ในถังเงียครับปลาอยู่
ปลายคนนั้นเนี่ย
อ๋อ เหรอคะ
แม่น
ปลายให้ทั้ง
อ๋อ คันเราตกได้เป็นของเราเลยบ่คะ
แมน
มันบ่แม่นครับมันได้ชั่งกิโลออกไหมครับ
ซื้อไม่ซื้อเอาอีก
ต้องซื้อออก อ๋อ แต่ค่าคันเบ็ดคันละร้อย
ครับ
อ๋อ
เรามีคูปองให้ขั้นละห้าสิบบาท
มี ไสเกาะคะ
ขั้นร้อยหนึ่งเป็นเงินลดเนี่ยห้าสิบบาทเหลือขั้นห้าสิบบาท
อ๋อ
มีคูปองอยู่เป็นแรกเมื่อเปล่าไปเงิน
อ๋อค่ะ ได้กำหนดเวลาบ่คะ
พอครับ
ม
เนี่ย
<chuckles>
เอาไปหมดมือ
อ๋อ ตกได้เบิดมื้อ แต่ว่าคันเราได้ปลาแล้วก็ไปชั่งโลละห้าสิบห้าบาทติค่ะ
แมนครับซื้อของอีก
ซื้อออกอีก
ครับแต่มีคูปองให้
อืม นี่หัวอาหาร
ให้เงี้ยครับถังเงี้ยคนครับ
อ๋อค่ะ
เลยไม่กระทั่ง
หัวอาหาร
ระวังนะครับเออระวังนะครับ
อ๋อค่ะ
ระวังหนึ่ง
มาแล้ว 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 ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว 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 มาแล้ว
น้อย
ได้แล้ว โอ้โฮ
ตัวน้อยแล้วก็ตัวใหญ่
ปลาหยังล่ะคะ
อันนี้เหรอครับ
อืม
ตัวนี้ตัวน้อยครับ
อ๋อ นี่ใช้เวลาโดนบ่คะตกว่าหั้น
ผมว่าครับ
แป๊บเดียว
แล้วแต่แต่แต่
ได้แล้ว ปลานิล
แต่
โอ้ แต่ตัวเดียวก็ได้คุ้มค่า
บอตอนนี้ตัวน้อยธรรมดามีแต่ตัวสองโลเลยครับ
เหรอคะอ๋อ อันนี้ตัวเล็ก
ตัวโลสองโลมีตัวเล็กผมเอา
อือฮึ
ใส่เล็กใส่เล็ก
อืม ไซส์เล็กเขาบ่ให้เอาแม่นบ่คะ
บอผมว่าเอาเองเหรอครับ
อ๋อ บ่เอาเอง อ๋อเราก็ต้องไปชั่งกิโลอีกเนาะค่ะ
ตัวน้อย แม่นซ้ำซื้อออกละ
อ๋อ ซ้ำ
ตัวน้อย
ตัวน้อยเขาก็
บ่เอา มันบ่ อืม
เอาไปกินมันตัวน้อย
แล้วแต่ผู้มักผู้มัก
เออผู้มาตัวน้อยก็เอา
อ๋อ แต่ว่ามันก็บ่
ผมเอาไงครับผมคัดเอา
อ๋อ คัดเอา อ๋อ
เนี่ยคัดเอาตัวโลขึ้นมัน
อือฮึ
มัน
จะเอา
มันบ่หมาน
ตัวละโลขึ้น อันนี้ติค่ะ
แม่น
เบิ่งได้บ่น้อ
ได้ครับ
<chuckles> เยอะค่ะ บ่ได้ค่ะ โอ้ โอ้ เพิ่นคัดเอาตัวละโล โอ้ ว้าย เสียค่าเบ็ด เสียค่าเบ็ดคันละห้าสิบบาท เป็นตามาอยู่ <chuckles> ได้หลายปานนี้ <chuckles> แป๊บเดียวก็ได้ละ มาแต่เช้าพุ่นบ่คะ
มาเสาอยู่ครับวันนี้ว่าหมานวันนี้ว่าหมาน
มื้อนี้อ๋อมาทุกมื้อติค่ะ
บัวครับมาแต่ ไหนว่าไปเฮ็ดงานกับมา
อ๋อค่ะมื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะ
เรื่องวันหยุดเลยมา
โอเค
นี่ว่าหมานมันหมานไป
ขั้นละ ขั้นเบ็ดขั้นละร้อยแต่ว่าลดให้เหลือห้าสิบบาท แต่ถ้าได้ปลาก็เอาไปสั่งกิโลขาย เป็นขายให้โลละห้าสิบห้าบาทอ่าสั่งออก เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว มาแล้ว
โอ้ยเนี่ย เอากล้องแล้วบาดเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ใหญ่แล้วเนาะนี่ ใส่มาตรฐาน โลกว่าแล้วนี่
แล้วมาแล้ว บึงจระเข้พาร์ค มาแล้วมาแล้ว
อยู่ว่า
เนี่ย เออ
โอ้
ขอบคุณขอบคุณเอาเอาเอา
เนี่ย
โอ้โห
ไงคนสั่งนั่นเลย ขับปากนะโอ้ตัวนี้ใหญ่
เออ
นี่แหละครับพวกผมเอารุ่นนี้ใหญ่สิ
อ๋อ อันนี้ประมาณโลกว่า
ครับผมโลกกลัวโลก
บ่ค่ะ ถึงสองบ่บ่ค่ะ
ก็ถึงมั้ง
อันนี้ตาสั่งบ่ค่ะอยู่มือเนี่ย
บ่ครับเนาะ
บอครับอันนี้ตัวนี้จับปลาซื้อๆจับปลาซื้อ
อ๋อแนวปลดอ่ะ เอ้ยโอ้โห
นั่นน่ะเออเออโอ้มันไม่
อันนี้เป็นกิโลป่ะ
โลกว่าครับโล
ตรงไหนคะเบิ้งตรงไหน
มันมันมันบ่ได้มีแต่สั่งมันบ่แม่นแต่สั่ง
อ๋อ คนได้จับดูแล้วรู้แล้วว่าเถอะค่ะโอเค
งานครับโล
เออ อ๋อได้ได้หลายนี่ เวลาใส่หัวอาหาร อันนี้เขาให้เฮามาบ่คะหัวอาหาร
บอครับซื้อเอาครับ ซื้อเอาซื้อผสมเอง
ซื้อมาแตะบานบ่คะ
บออยู่นี่ก็มีขายครับ
เขาขายยังไงบ่คะ
โอ้ยห่อละยี่สิบห้าบาทครับ
อ่า
นี่หัวอาหารห่อยี่สิบห้า
มาถ่ายนี่ค่ะอ่าปั่นหัวอาหาร
ก็ใส่เด็กแล้ว
มองเห็นมันเป็นมืด
โอ้ ย
ย้อนแสง <laughs> พอดี
เข้าไปเนี่ย เป็นยังครับ
ค่ะเออ เฮ็ดตุ่มเดียวบ่คะ
ละ ชื่ออะไรครับ ไปซื้อเสร็จ
ขอโทษด้วยค่ะอ๋ออ๋อมีใส่เดือนน้ำตัวนั่น
เม็ด แล้วแต่ครับเงี้ยสดนี่ก็เงี้ยสดใส่เดือน
อ๋ออันอันนี้
อันนี้นั่นแหละพวกหัวอาหารอย่าง
อันนี้ถุงละยี่สิบห้าบ่คะนี่
มันบ่อนี่มันผมสมเองแล้วครับนี่ผสมแล้ว
อ๋อ
มันมีมากผสมต่างหาก
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
แน่เอาได้อีกแล้วคุณนะ
ไป เอาได้อีกแล้ว ว้าว โอ้โหได้อีกแล้ว อือหือ
ที่ลงน้ำเลยครับ
ท่านตรงหน้าพ่อ
เอ้ย ทายบ่อยจังเลย ที่สองตั้งแต่มา <laughs> มายืนอยู่นี่ได้สองตัวแล้ว แป๊บเดียว
ทำ
หูจักอะ แสดงว่าย่ามมานี่มานั่งนี่ประจำ
ไอ้ยาวนี่แหละครับ
เพราะว่าตรงนี้จะมีปลาหลายเห็นไหมคะ
นี่มองเขาเขามาให้เงียปลาครับ
มาดูเลยรู้ ใช่ไหมคะ
นี่นะเขาให้เงียปลานี่ครับ
อ๋อมันก็เลยวนๆอยู่แถวนี้เนาะค่ะเออ
มันยาวอยู่ ไม่แถวนี้
ตรงศาลานี่ค่ะเออบัดนี้มันก็เลยสามารถอ้อมแต่อยู่นี่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยสาราเขาให้เงียปลา ครับมันผมวนอยู่แถวนี้แหละปลาหลายหมดเลยครับมันหลายครับ
ค่ะ เออ
นี่ทัวร์ล่ะ
เดี๋ยว
นี่ตรงนี้
ค่ะขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจะย่างไปตรงกลาง
ครับครับครับผมครับ
เดี๋ยวยายกอจะเดินไปตรงกลางบึงนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นสุ่มอาหาร สั่งอาหารมากิน เดี๋ยวยายกอจะเดินลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารอีกนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารอีก ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วมีสนามเด็กเล่น ตรงนี้ ต่อกุ้ง จะเป็นที่เผา อ๋อ
คือเราจะเป็นสดคือไม่ใช่กุ้งทำสี
อ๋อค่ะ
คือเผาขึ้นเผาเลย
อ๋อถ้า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 
ถ้าสั่งถ้าสั่งเมนูมาปั๊บจะได้กุ้งสดตรงนี้เลย
เออแล้วก็ไปเผาตรงนี้นะคะ
เผาตรงนี้ครับผม
เอ่อตรงนี้จะเผา
เดี๋ยวจะเผา
กอชาแนลขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดติดตามช่องยายกอชาแนลนะคะขอขอบคุณค่ะ